ถึงเทศกาลสงกรานต์นะครับตรงนี้นะครับก็ใน เทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ประชาชนคนไทยพวกเรานะครับทั่วประเทศรณรงค์กันถึงเรื่องของ ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในเรื่องของการเสียชีวิต คือทำใจไม่ได้ครับถึงจะไม่ใช่ ญาติพี่น้องพี่หมอที่เป็นข่าวเป็นคราวกันอยู่นะฮะตรงนี้ก็ทำใจไม่ได้เพราะว่าพี่หมอเป็นกูรูเรื่องรถเป็น คนที่ที่ที่ทำรถนะครับตรงนี้เป็นช่างที่ดูแลเรื่องรถ นะครับก็ หนึ่งเลย ในการเดินทางไกล ต้องขอร้องเลยครับต้องใช้คำว่าขอร้องท่านต้องดูแลสุขภาพของท่านก่อน นะฮะก่อนที่จะไปคุมบังเหียนขับรถของท่าน ถ้าท่านไม่ดูแลสุขภาพของท่าน อดหลับอดนอน ดื่มเหล้า นะครับเสพยาเสพติด แล้ว สุขภาพไม่พร้อมที่จะคุมรถ ของท่านอย่าลืมนะครับท่านไม่ได้ไปคนเดียวมีลูกมีหลานไปด้วย ฝากไว้นะครับท่านต้องดูแลตัวท่านก่อนก่อนที่จะขับรถ อันที่สองก็คือรถจะต้องมีการตรวจเช็คจะต้องมีเวลาให้ช่างเขาบ้าง ช่างเขาก็อยากกลับบ้านเหมือนกัน นะครับตรงนี้ขอให้ท่านเอารถเข้าไปเช็คตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องเป็นท่อยางน้ำเป็นระบบเบรกอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ ต้องเช็ครถนะครับถ้าไปเสียอยู่บนท้องถนนท่านอย่าลืมนะครับว่า ลูกหลานญาติพี่น้องไปยืนเก้งกัง พวกมิจฉาชีพเยอะนะครับมาจี้ปล้นฉกชิงวิ่งราว อันตรายถึงชีวิตนะครับตรงนี้ต้องฝากไว้ด้วย